สวัสดีครับวาสนาผึ้งโพรงป่าน้ำผึ้งป่าแท้100%ก็ วันนี้วันที่ 2 กันยายนนะครับ ก็ เป็น อีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะมาทำการทำความสะอาดรังผึ้งกันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ใกล้จะหมดฝนแล้วนะครับ แล้วก็ต้องทำความสะอาดให้ ผึ้งเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ เราจะทำการเปิดรังนะครับ ก็ดูนะครับ ในระหว่างที่ รังยังไม่มีผึ้งอยู่นะครับ ก็จะมีมดมาอยู่อาศัยในนี้นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ โดยการที่เอามดออกก่อนนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะการเป็นการ เผานะครับ นี่นะครับ ครับหลังจากเอามดออกก็จะได้รังที่สะอาดเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ทำการปิดฝานะครับ ปิดฝาลงลงไป นี่นะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องนะครับ ลงตรงนี้ แล้วก็ เอาฝาตัวนี้ปิดนะครับ